โอเคครับ และนี่คือเกม KungFuPanda ใน Roblox เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ เฮ้ย อาจารย์ชีฟู แล้วผมต้องทำอะไรยังไงเนี่ย อุ้ย อุ้ย มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย โอ้ย โคตรเท่อะเนี่ยโปไง Do one of his move อุ้ย แล้วนี่คืออะไรเอ่ย โอ้เสียตังค์เพิ่ม มีแต่เสียตังค์ ดู skill สิเนี่ย หุย เท่จัด อุ้ย เท่มาก อันนี้คืออะไรอ่ะ ก้อนหินซาลาเปาอ๋อซาลาเปา แล้วผมต้องทำอะไรที่ไหนครับเนี่ย Go to area ไปไหนอ่ะ อุ้ย เรากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วยังไงต่ออ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คนใช่ไหม ตีกันได้หรือเปล่า อุ้ย นัวเลย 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 อย่างนี้นัวเลย โอ้ย สวยแล้ว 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 โอ้ย ตายเลย แล้วมันฝึกยังไงอ่ะ คือเราต้องมาลงอย่างนี้เรื่อยๆหรอ ยังไง หุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ Weapon Skin ไป เน้นนัว ฝึกไม่ได้ก็ไม่ต้องฝึก โอ้ย อุ้ย skill โดนยากจัง โอ้ย อ้าว ไม่ขึ้น โอ้ยเราไปเก็บอะไรมาเนี่ย จะงัดเลยเปล่าจะงัดเลยเปล่าเอาซาลาเปาไปกิน โอ้ย ตายอีกแล้ว เฮ้ยมันฝึกไม่ได้จริงๆหรอ ไม่มีฝึกเพิ่มความเก่งเลยหรอ ด้วย skill มาใหม่คืออะไรอะ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ย ต้องฆ่าได้สักคนแหละวันเนี้ย โอ้ย เฮ้ยเราฆ่าไปหนึ่งคน นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว นี่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมตัวนี้มันโหดจังอ่ะ เจ็บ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  อุ้ยอะไรอ่ะมาล้านกันได้ไงอ่ะ โอ้ยตายเลย จบแล้วอ๋อโอเค เขาเล่นกันเป็นแมตช์นี้นี่เองมีเวลาอยู่ข้างบน อ๋อนี่ไง มีปลดล็อกตามมาสเตอรี่ด้วย ใช้42ครั้ง จะลด cooldown ไป 15% มีแต่ต้องซื้อ โอ้ย มันจับกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ หนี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 ไปกินก๋วยเตี๋ยวหนีไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไม่มีได้อะไรมา ได้พลัง มันคือพลังอะไรอ่ะ โอ้ยมันโกงยังไงมันจับตัวเราเลยอ่ะทุกคน หนีกัน ดูดิมันจับตัวเลยอ่ะล็อกเลยอ่ะเวอร์ไป โอ้ย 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 ไหวไม่ไหวละ